ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสอนยื่นภาษีออนไลน์นะคะ กับเว็บ freepik นะคะสำหรับใครที่เป็น contributor เนี่ยที่ขายรูปอยู่ใน freepik นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันให้มีการยื่นภาษีตั้งแต่ปี 2019 แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหักเรา 24% ซึ่งมันจะต่างจาก Shutterstock ก็คือมันจะให้ยื่นภาษีออนไลน์สำหรับคนที่ไม่ใช่พลเมืองหรือเป็นชาวอเมริกัน ส่วน freepik เนี่ยเป็นเว็บขายรูปของสเปนนะคะ ปกติถ้าเกิดเป็นพลเมืองของสเปนเนี่ยเราก็จะเสียภาษีทั้งหมด 24% แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่เนี่ยเขาเนี่ยให้เรายื่นแบบฟอร์มภาษีที่เรายื่นภายในประเทศของเรา เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องโดนหัก 24% นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปกรมสรรพากรแต่ให้เราเนี่ยยื่นภาษีออนไลน์ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลยื่นภาษีออนไลน์แล้วนะคะ รอสักประมาณ 2-3 วัน ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ไม่แนะนำให้เข้าจากเว็บ Google นะคะ เพราะสอบถามเจ้าหน้าที่มาแล้วมันจะมีปัญหา ให้พิมพ์ rd.go.th โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่เข้าสู่หน้าหลัก แล้วตรงกลางเราจะเห็นคำว่า e-filing นะคะ ตรงนี้ ให้เราคลิกนะคะ ที่ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต อันนี้เนี่ยคือเรากรอกไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราต้องการจะพิมพ์ใบเสร็จที่เป็นสีชมพูเพื่อเอามาแนบกับ freepik นะคะ ให้เราคลิกไปที่ตัวเลข 90/91 ค่ะ กรอกนะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชน แล้วก็รหัสผ่าน 8 ตัวให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยให้เราเนี่ยระบุนะคะ ด้านหลังบัตรของเรา ด้านหลังบัตรประชาชนของเรานะคะ พิมพ์โดยที่ไม่ต้องมีขีดนะคะ แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเลือกนะคะ เลือกพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็กดแสดงรายการนะคะ เลือกค่ะ ตรงนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นไฟล์ PDF ให้เรา เนื่องจากเรายื่นภาษีกับ freepik นะคะ อาจจะไม่ต้องปริ้นแล้วมาสแกนนะคะ เสียเวลาเราสามารถกดดาวน์โหลดนะคะ ใบเสร็จนะคะ รับเงินที่เราได้ยื่นภาษีเอาไว้เนี่ย กดดาวน์โหลดได้เลย โอเค พอกดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ย เข้ามาที่ Photoshop นะคะ แล้วจัดการให้บัตรประชาชนของเรานะ แล้วก็ใบภาษีที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บของสรรพากรเมื่อครู่นะคะ ให้มันอยู่หน้าเดียวกัน จะเซฟเป็นไฟล์ JPEG เซฟเป็น PDF หรือเซฟเป็น PNG ก็ได้นะคะ แต่ขนาดต้องไม่เกิน 2 เมกนะคะ และเราก็เข้าไปยื่นภาษีนะคะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ล็อกอินไปที่ Contributor freepik ของเรา เลือกนะคะ เลือก My Fiscal Information นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะไปแนบนะคะ เลือกตรงนี้นะคะ Resident นะคะ Certificate แล้วก็กดอัปโหลดนะคะ อันนี้อัปโหลดไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่า pending ก็คือรอตรวจสอบอยู่ แบบนี้นะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะเป็นการอัปโหลดนะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการอัปโหลดรอเจ้าหน้าที่ของ freepik เนี่ยให้เขาตรวจนะคะ ว่าใบเสียภาษีของเราเนี่ยถูกต้องตรงตามกับ ID หรือบัตรประชาชนของเราหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝาก Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ